อ้าว สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ผมกับเกมฟรีของทาง Epic Game กับ วัน สุดท้ายของปี 2024 นะครับ ตอนนี้คือเวลา 11 โมงหรือ 5 ทุ่มกับอีก 50 กว่านาทีนะครับ แล้วก็ใกล้กำลังจะ มีคนจุดพลุอาจจะได้ยินเสียงพลุแทรกมาบ้างครับ แต่ก็นั่นแหละ มาเริ่มกันเกมฟรีจากทาง Epic ครับ Sifu 8 ปีก่อนหน้านั้น โอเคกำลังงงมุมกล้องละ แอบกระตุกใช่ไหม ใช่แหละมันคืออัลต้า เตะประตูเข้าไป แม่งชนนู่นชนนี่ อาจู ฮ่าอาจูอาจูฮ่าอาจู
What was that?
มาวัดแดด วัดแดดเข้ามาเลย
What's going on?
ตีน
Who are you?
เข้ามาเข้ามาแน่จริงก็เข้ามาเลย
Get out of my way.
อาจู อาจาอาจู โอ้โหฮ่าเชวะโชโอ้ชับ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  จีโอ อาจมาฮ่า โอ้โห อาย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 าโอ้โห อาฮะอาจู อาจา อาจู โอ้โหพลาดว่าวว่าวหมดว่าวหมดว่าวหมดผู้หญิงแล้วไงฮึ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  อาจารย์อาจู เป็นเมียพี่ไหมน้อง เฮ้ย หยิบอาวุธมาจากไหน ไหนวะ ไหนล่ะศัตรู โอ้โหเมาส์มันเร็วเกิน <laughs> มันแบบซูมออกมากกว่านี้ไม่ได้เหรอ คิวตีน อู้มาเลยนะครับมาเลยอาจารย์
I thought you said they'd put up a fight.
ไม่ใช่เหรอ
I'm barely breaking a sweat.
จะสู้ข้างนอกเปล่าสู้เปล่า
Don't be so arrogant.
สู้เปล่าสู้เปล่าหนุ่ม มาเด้ มาเด้ อ๋อไม่ใช่เหรอ <laughs> เอาใส่มันไม่สู้ใช่ไหมโอเคเราจะขึ้นข้างบน ทางไหนอะ ห้องนี้มีอะไรอะก็ไม่มีอะไรนี่ อ๋อทางผ่าน เอ้าเอ๊ะ ที่นี่นี่ไหนทำไมเหมือนเดิม กดชิปเพื่อถอยหลังโอเค ไปปราบมังกรเข้าถ้ำเสืออยากได้ลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสือ แล้วแม่งก็แหละ <laughs> ไหนครับศัตรูผมอยู่ไหน
Who the hell is that?
อะไรไง
Get him now!
อาจูว้าฮ่าอาจ
What are you doing?
ู อาจารย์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 อาจู เฮ้ยหยิบโต๊ะได้เหรอมันจะสู้ไม้ได้ไงวะ มาเลย อยู่กันเป็นตี้อ่ะมาเลยดีกว่าเกาแขนแป๊บ
Yang! How
อาจูอาจารย์อาจูจ้าจ้าจ้า อาจูฮาอาจูฮูนี่ จ้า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  อาจู อาจู อาจูจ้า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 ฮูฮูว้าฮ่ามันจะสู้ไม้ได้ไงฮะ ไอ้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  ไอ้ อาจูฮูฮูฮู จ้าล่วง โอ้ยไม้เปื่อย ไม้เปื่อยไม้เปื่อย เดี๋ยวอย่าหมดเร็วขนาดนั้น สวัสดีนะข้า
Where is he?
แกคือใครเนี่ย สู้เปล่า <laughs> สู้เปล่า มีอาวุธไหมอยากได้อาวุธที่มันดีกว่านี้ มันพังเยี่ยว โอเคไปทางนี้ต่อเนาะ เอาวะ ผู้หญิงกำลังลุมตื้อผู้ชายคนเดียวหยุด โอ้โหปลาทางนั้น ลุง
Yang, of course.
เอ้ยแย่ง ดีเลย โอ้ โห
You've gotten slow,
ฟงวินมะเนี่ย
Sifu.
เอ้าเรามาคนเดียวนี่ อ๋อตรงแล้วนั้นคือเรือลูกกระจอกเราเหรอ
You know why I'm here,
แกก็รู้ นี่
don't you?
ว่าฉันคือใคร
Just step aside.
เข้ามาเลยตาแก
You were a mistake.
แกน่ะ ได้ตายหมดแล้ว ไม่ใช่นะ <laughs> เอ้ยกระบองเหรอหงอคงเห รอ
I should never have taught you.
พูดมากข้ามแม่ง
Now you know too much.
บ่นอยู่นั่น น่ะ เกมต่อสู้เว้ยอาจูฮูวะฮ่าอาจูฮ่าอาจูฮูวะจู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 ตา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 อุ้ย ลุงลุงลุงอาจาตาตาตาอาจา อาจาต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 ิดมุมเลยติดมุมเลยอาจาฮู อุ้ยอุ้ยโอ้ยกระเด็น เวอร์ เอาวะ มาแกจะมาสู้กิวพระเอกอย่างฉันได้ยังไงตะแก ฉันคือพระเอกของเกมนี้นะลุง
When I look into your eyes, I see nothing
อาจา
but a frightened,
แม่งไม่โดนสัก
angry child.
อาจู มาเด้มาเด้นายจริงก็เข้ามา อาจาจูจูจูปะทูปะฮาจูวะฮาจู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  ปะจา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 ปะจู อุ้ย อาจู อาบูแคทอุ้ยแม่งโดนเตะขาอ่อนเลย โอ้ยโอ้ยใจเย็นลงลง อาจูอาจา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  อาจา อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่หลบแล้วนะ ใจเย็นลุง ลุง ลุงผมมีแค่ 3-4 ปุ่มเองใจเย็น อาจารย์อุ้ย อาจารย์อาจารย์อาจารย์โอ้ยลุงใจเย็น เอาปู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 เอาปูเข็ดปูเข็ดโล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 อุ้ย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 ขาอ่อนขาอ่อน อาจารย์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 อ๋อ อาจารย์อาจารย์ กระโดดหลบไม่เคยพ้นเลย มาเด้มาเด้ลุงเก่งอ่ะเก่งเจ๋งอ่ะแล้ว อาจารย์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 ล่วงล่วงล่วงลงไม่ลงแล้วซ้ำซ้ำซ้ำ โอ้ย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  อาจารย์อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยลุงมีอาวุธปะวะลุงลุงไม่ไม่ไม่ลุงอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำผม ล่วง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 ทำซ้ำซ้ำ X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  ปุ่มล้างกัน แกฆ่าลูกฉัน จะกระทืบแก เจ้าเด็กน้อยไม่ต้องกลัวผมเลย จะว่าไปก็ไม่หล่ออะ <laughs> เหมือนจะหล่อแต่ไม่หล่ออะ
Show yourself.
ออกมาซะ character มันต้องเป็นตัวผู้อยู่แล้ว เพราะเมื่อกี้มันก็โผล่มาตัวผู้อยู่แล้ว ให้ตั้งชื่อไป มองหน้าไหม อยากกินตีเหรอหนู <laughs> ฆ่ามัน เราเล่นเป็นเด็กต่อป่ะสู้สู้สู้ เอาว่ะมอง มองวะนี่ ไม่น่าจะตายนะเราเหมือนจะจับพลังงานบางอย่างเอาไว้หรือเปล่าอยู่ในมือนั่นน่ะ อาจจะเป็น skill อย่างหนึ่งอะนะ เอาว่ะ skill อะ skill เหรียญหยวนไหม หยวนจีนด้วย Solo Club Present
Father.
พ่ออ่ะตกลงเป็นพ่อเหรอ พ่อมันแก่จังไง <laughs> เดี๋ยวผมจะแก้แค้นพ่อเองแกบังอาจ500 ปีผ่านไป ไวเหมือนโกหก